ค่ะเป็นที่เตรียมพร้อมนะคะ ในการที่เราจะขึ้นรถบรรทุกคันนี้นะคะ มีบันไดเหมือนขึ้นเครื่องเลยค่ะ ทุกคนก็เตรียมพร้อมแล้วนะคะ อาจารย์รัตน์พร้อมนะคะ พร้อมนะคะ พร้อมนะคะ
ครับครับพร้อมแล้วครับ
ได้บรรยากาศจริงๆเลยนะคะ นี่บรรยากาศย้อนยุคเข้าไปอีก หลายสิบปีนะคะ นานๆแหมไม่ได้นั่งรถแบบนี้มานานแล้วนะคะเนี่ย ได้บรรยากาศ พร้อมเต็มที่เลยนะคะ
ชมบรรยากาศ เอาจริงเนี่ย ให้คุณนายท่านลองขึ้นก็ได้
ไม่ค่ะปุ๋ยชอบบรรยากาศพี่
คุณนายนั่งอยู่ข้างหน้า
เอาละค่ะนะคะ พร้อมแล้วค่ะ อ๋อค่ะปุ๋ยพร้อมมาชอบลุยลุย นี่แหละค่ะนี่แหละคือคือบรรยากาศในการที่นั่งรถบรรทุกจริงๆ
จะมียาแก้เมาไงแก้ไหม ดูแลกันค่ะเชิญค่ะ นั่งได้กี่คน อ่ะ นาย
ต้องนั่งรถ
นี่ยังเป็นรถรางยัง
ช้าคนมีพัดลมพิเศษ
นี่ก็เป็นบรรยากาศของการนั่งรถตุ๊กๆเออนั่งรถบรรทุกนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้แค่อนุบาลนั่งเลยนะคะเพราะเดี๋ยว
แค่เด้อคนรักเด้อยืดเอา
อาจารย์ยืนแล้วเดี๋ยวมันตก
เฮ้ย
เวลามันกระแทก
อย่าเผลอ มันขึ้นมาเองบ่เห็นกล้องอ่ะ
พี่ระวังค่ะรถจะออกแล้วป้า
ของจำลอง
ระหว่างทางเนี่ยแหละค่ะ
สาวน้อย
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
สนุกมากเลยค่ะ
ใกล้ความจริงแล้วความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
สนุกมากเลยค่ะ
คุณหมอไม่พูดไม่ติงเลยค่ะ
พอขึ้นเสลียงเนี่ยสิปากบ่เว้าบ่บ่ได้เลยเนาะ
อาจารย์พันสูงมามารอบนี้คนคือจังมวน
มีค่ะ มีค่ะ
มากเลยค่ะ โอ้ยเสลียงมารอแล้ว คนสาวน้อยเนี่ย
ท่านจะไปไหนคะเนี่ย
นอนมา
จะไปนมัสการพระธาตุอินทร์แขวนค่ะขณะนี้เรากำลังเตรียมตัวขึ้นเสลี่ยงค่ะ
อ๋อนี่คือยานพาหนะนะคะ
ค่ะ
เตรียมพร้อมแล้วนะคะ
นั่งเกี้ยวค่ะ
เอานั่งเกี้ยว โถในภาพในภาพความรู้สึกนึกว่านั่งแบบนั่งอ่ะพี่ไม่ได้คิดว่าเป็นนอนอย่างนี้นะ อ้าว ครับท่านรองค่ะ
ก็ก็คนเดิมแล้วครับแต่มาผิดที่หน่อยแค่นั้นเองเปลี่ยนที่หน่อยแต่เราจะไปพบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ข้างบนครับ
ขณะนี้
คือชีวิตชีวาในการทัวร์ happy ครับมีความสุขครับ
เราจะขึ้นไปบนพระธาตุ อะไรนะอินแขวง
ดูยานพาหนะนี้นะคะ โอ้โหตอนนี้นะคะ ก็ถ่ายทำรายการไปเองด้วยค่ะบรรยากาศก็อย่างนี้แหละค่ะ นี่นะคะ ประกอบไปด้วยนะคะพนักงานผู้ที่เป็นคน แบกเรานะคะ สองคนข้างหน้า นะคะแล้วก็อีกสองคนด้านหลังนะคะเป็นสี่คน มาเป็นขบวน ยาวเหยียดกันอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนจะไปตีข้าศึกอะไรที่ไหนยังไงเนี่ยนะนะคะ นู่นนะคะถ้ารองก็อยู่ด้านหน้านู่น นะ แหม่เป็นทริปการท่องเที่ยวที่ ไม่ได้สัมผัสในบรรยากาศ อย่างนี้เท่าไหร่นักนะคะถ้าเทียบกับว่าที่ จำปาสักนะคะ เราข้ามสี่พันดอนไป เที่ยว ก็จะต้องเอ่อขึ้นรถนะคะ แล้วก็ข้ามไปเที่ยว ที่ หลีผี นะคะก็ยังไม่ได้บรรยากาศเท่าขนาดนี้นะคะดูสิคะเหมือนกับเราเอ่อเป็นกองทัพสักกองทัพหนึ่งนะคะที่จะเดินทางอพยพกันไปนะคะนี่ มี ทหารนะคะ เป็นคน พาเรานำขึ้นไปนะคะ
รสชาติหนึ่งของการเดินทางในทริปนี้ครับ เราจะไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระธาตุอินทร์แขวนข้างบนนะครับ ระยะทางจากจุดเริ่มต้นนั้นประมาณ สามกิโลเมตรเศษๆแต่ว่าเราไม่ได้อยู่หลังช้างนะครับ ที่เห็นโยกเยกเนี่ย เราอยู่บนเสลี่ยงครับสังเกตดูนะครับ ต้องมีทักษะในการเดินนะคู่หนึ่งเท้าต้องพร้อมกันนะครับ แข็งแรงมาก แข็งแรงมากเมื่อกี้ในรายการได้โปรยครูมานิตาได้โปรยไปแล้วว่าภูกระดึงน่าจะแต่ภูกระดึงชันกว่านี้นะครับครูปุ๋ยครับ
อ๋อ
ชันกว่านี้ไม่ได้ ลาดยางคอนกรีตอย่างนี้ มาท้าย
ตอนนี้มาถึงจุดหมายแล้วนะคะ เป็นไงบ้างคะ
ยังยังยังเหลืออีกนิดนึงจะถึงโรงแรม
<laughs> พี่หมอป้าหมอเป็นไงบ้างคะ
ก็สนุกค่ะ สนุกตื่นเต้นนะคะ
ตื่นเต้นดีถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะคะ
ค่ะจวนแล้วค่ะจวนแล้ว
เราต้องเดินต่อกันอีกไหมคะเนี่ย
เดี๋ยวเราต้องเดินต่อไปโรงแรมค่ะ
อ๋อ
เพราะโรงแรมอยู่ จ่ายจ่าย ใช่ไม่เสียดายเลย
ค่ะ